สวัสดีครับ ดิวนะครับ จากชายคาป่าสวน พึ่งพาตัวเองได้ชีวิตก็ง่ายขึ้น ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่อง Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เพิ่งได้ตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าในบ้าน หญ้าที่ตัด แล้วก็ เอาไปทำปุ๋ยหมัก เอาไว้ใช้ในการปลูกผักของเราต่อไปนะครับ มีพนักงาน เก็บกวาด นี่เลยครับ ปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองนะครับ อันนี้คือที่เป็นปุ๋ยแล้ว ปุ๋ยอย่างดีเลย ดูละเอียดมากเลยครับ ยังไม่ได้เก็บ ยังไม่ได้เก็บเข้า เพราะว่าฝนตก แล้วก็ยังไม่ได้ผึ่งให้มันแห้ง แล้วเก็บใส่กระสอบปุ๋ยนะครับ หน้าฝนนี่ก็หญ้าเยอะหน่อย เล่นตัดซะเหนื่อยเลย ระวังผึ้งเด้อ ผึ้งต่อยเด้อ อุ้ย <laughs> เขาไม่ให้พูดใช่ไหม แต่ผึ้งที่นี่เป็นมิตรกับเราครับ เราพึ่งพาอาศัยกัน ครับ นี่แหละครับ เราไม่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมีเลยครับ วัตถุดิบรอบๆสวนรอบๆบ้านเราเยอะแยะครับ ถ้าเราใช้ให้เป็นประโยชน์ ปุ๋ยดีด้วย แล้วก็ให้ประโยชน์กับพืชผักของเรา ไม่แพ้ปุ๋ยเคมีครับ รับรอง การันตี เพราะที่สวนผมไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลย ไม่ว่าสูตรไหน ครับ ก็กองปุ๋ย แล้วก็เอาเศษหญ้าที่เราตัดตัดหรือว่าอยู่ในแถวบ้านเราก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์มาครับ มากองเป็นชั้นๆแบบนี้ แล้วก็ เอา มูลวัว มูลสัตว์ มูลอะไรก็ได้ครับ ใส่ข้างบน ไม่ต้องโรยมากก็ได้ครับ ใส่บางๆ ใส่ให้พอประมาณครับ เพราะว่า มูลสัตว์เนี่ยเป็นตัวช่วยย่อยสลาย อ่า พวก เศษหญ้าเศษอะไรที่เราเอามาทำปุ๋ย เราใช้จุลินทรีย์จากมูลสัตว์นะครับ ในการย่อยสลาย นี่ครับ ก็ทำเป็นชั้นๆครับ นี่ครับ แล้วก็ รดน้ำให้มีรักษาความชื้นครับ เราก็จะได้ปุ๋ย ไว้ใช้อย่างดีเลยครับ